สวัสดีครับ คลิปนี้ ขอฝากถึงคน ต่างด้าวทุกคนนะ ช่วยให้กำลังใจกัน เพราะว่าเรามาทำงานที่ประเทศไทย แต่คลิปนี้ผมขอฝากไปถึงคนไทยที่ชอบด่าคนต่างด้าว เห็นไหม คนต่างด้าวทุกคนน่ะ มาทำงานที่เมืองไทย มีทั้งดีและไม่ดี ทุกคนได้โปรดด้วยนะ แล้วผมอยากจะบอกว่าคนที่เสียชีวิต แผ่นดินไหวครั้งเนี้ย ตึกถล่มคนที่เสียชีวิตมีแต่คนต่างด้าว แล้วคนที่มาด่าพวกคนต่างด้าว ไม่เกลียด ไม่ชอบคนต่างด้าว เกลียดคนต่างด้าว คนเกลียดแค่คนกลุ่มหนึ่งที่ไปประท้วง แต่คนมาเหมารวมหมดเลย เหมารวมทั้งหมดเลยด่าพ่อด่าแม่เขา ซึ่งที่แบบบางคนเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เห็นใจเขาด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่อง2เอเชียทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะมารับฟังข่าวสารกันวันนี้อีกคลิปหนึ่งนะก็ป๋าก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านที่ร่วมกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามป๋าวันนี้ช่องป๋ามาถึง 90,000 เศษๆแล้วนะครับ อีกประมาณ 10,000นะครับก็จะครบ 100,000นะครับก็จะถึงฝั่งฝันแล้วกูจะได้โล่แล้วไอ้เหี้ย <laughs> นะครับอ่ะนะครับก็กราบขอบพระคุณมากรวมถึง FC นะครับแล้วก็ท่านอื่นๆนะครับที่ชมคลิปแล้วนะครับก็กดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณมาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากนะครับรวมถึงผู้ที่ดูคลิปแล้ว donate ย้อนหลังมาให้อะไรให้นี่ก็ขอบคุณมากนะครับรวมถึงขนาดไลฟ์สดด้วยก็มีส่งสติ๊กเกอร์บ้างนะครับ donate กันมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับป๋าก็กราบขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข เอาละครับสำหรับวันนี้ก็มาอีกคลิปหนึ่งนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเขมรนะชีวิตกูที่พัวพันอยู่กับเขมรอย่างเดียวเลยไม่รู้เป็นส้นตีนอะไรนักหนานะครับนะครับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาบอกถึงคลิปหนึ่งก่อนขออนุญาตตรงนี้เลยก็แล้วกันนะฮะ อ่ะ <coughs> เอาอย่างนี้ พอดีมันมีกระทาชายคนหนึ่งเป็นหนุ่มเขมรนะครับก็ออกมาแสดงความเห็นว่า อยากจะฝากบอกคนไทยทุกคนนะ ว่าคนเขมรคนพม่าคนลาวเนี่ยมีชีวิตจิตใจเขามีความเป็นมนุษย์เป็นอะไรก็คือพูดง่ายๆว่าก็เอาสถานการณ์ตึกถล่มเนี่ยหยิบยกขึ้นมาพูดนะครับเหมือนประหนึ่งว่าพอตึกถล่มแล้วเนี่ยคนแรงงานต่างด้าวเนี่ยเช่นเขมรพม่าลาวอะไรเงี้ยนะครับ เสียชีวิตเพราะมาทำงานในเมืองไทยแล้วคนไทยยังมาสมน้ำหน้าอีกยังมาต่อว่าด่าทอต่างด้าวอีกคนอื่นคนไทยเขาไม่ด่ากันหรอก นะครับยกเว้นกูเนี่ยแหละนะครับแล้วกูเว้นสปป.ลาวเอาไว้ประเทศเดียวส่วนพม่ากูก็เฉียดนิดนึงเพราะว่ามันก็มีคลิปคนพม่าออกมาต่อว่าคนไทยกูก็เฉียวไปหน่อยนึงนะครับแต่สำหรับคนสปป.ลาวนี่ผมไม่พูดถึงเพราะผมมองว่าลาวเนี่ยยังไงก็เป็นพี่เป็นน้อง คนลาวมาอยู่ในเมืองไทยไม่แทบจะไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยเลยแม้แต่น้อยเพราะคนลาวกับคนไทยมันอยู่ใกล้ชิดวัฒนธรรมมันใกล้เคียงกัน การกินอยู่การพูดการใช้ภาษา สัมมาคารวะเหมือนคนไทยเลยใกล้เคียงคนไทยมากดังนั้นเนี่ยนะครับผมกับลาวเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับผมยังมองคนลาวเนี่ยไปในทิศทางที่ดีเสมอนะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีไอ้แปลกๆโผล่ขึ้นมาบ้างอะไรบ้างผมก็ถือว่าเป็นเรื่องสนุกสนานกันไปอย่างพวกลาวแดงทหารลาวแดงคุณครูลาวแดงเนี่ยมนุษย์ถ้ำอย่างเงี้ย ผมมองว่าพวกเขาเนี่ยเป็นสีสันเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ถึงขนาดว่าเฮ้ยจะมาด่าคนไทยอะไรเงี้ยนะมองขำๆนะครับอีกอย่างหนึ่งผมก็มีเพื่อนฝูงเป็นคนสปป.ลาวเนี่ยเยอะนะฮะผมมีทั้งสปป.ลาวมีทั้งมุสลิมมีทั้งคริสต์เนี่ยเต็มไปหมดเลยเพื่อนกูอะนะครับแล้วอยู่ในฝั่งลาวเนี่ยโอ้โหบานเลยผมก็ไปเที่ยวสปป.ลาวผมก็ไปกินนอนอยู่บ้านเขานั่นนะสนิทกันนะครับสนิทกัน ผมก็ดูการใช้ชีวิตการกินการจับจ่ายใช้สอยอะไรของเขาเหมือนคนไทยคือพื้นเนี่ยเหมือนคนไทยเลยนะครับภาษาที่เว้ากันเนี่ยระหว่างฝั่งลาวกับฝั่งไทยแถวหนองคายแถวมุกเนี่ยนะฮะแถวนครพนมเนี่ยไอ้เหี้ยมันก็เหมือนกันหมดเพียงแต่สำเนียงมันจะกระดิกกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ นะก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องชาวสปป.ลาวด้วยถ้าเกิดว่าเสียชีวิตในเหตุการณ์ตึกถล่มนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับนะฮะก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะฮะเอาละ นะครับก็มาวนถึงคนเขมรบ้างนะฮะไอ้เขมรคนนี้เนี่ยนะครับมันก็ออกมาพูดว่าฝากเตือนคนไทยฝากถึงคนไทยทุกคนว่าอย่าไปดูถูกอย่าไปด่าอะไรอย่างนี้นะเขาก็มีชีวิตเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยคือประเด็นมันไม่ใช่เป็นการดูถูกหรืออะไรเลยนะครับสำหรับไอ้แรงงานที่มันเข้ามาทำงานในเมืองไทยแต่คุณต้องดูว่า <coughs> จากสถิติอาชญากรรมเนี่ยนะฮะที่มันเกิดขึ้นจากแรงงานต่างด้าวเนี่ย อันดับหนึ่งเลย <coughs> อันดับหนึ่งเลยพม่ามาก่ออาชญากรรมเยอะมาก ทั้งที่มาถูกแบบถูกกฎหมายทั้งที่มาแบบผิดกฎหมายเนี่ยเยอะมากอันดับที่สองรองมาก็คือเขมรก็มาก่ออาชญากรรมตั้งกวนตั้งแก๊งไล่กระทืบคนไทยที่เนี่ยที่ปลวกแดงระยองเนี่ยที่ตำรวจไม่ทำงานกันจนกระทั่ง ชาวบ้านต้องรวมตัวกันไปไล่ล่าพวกเขมรแล้วเอามากระทืบอะ ตำรวจปลวกแดงที่เป็นข่าวอยู่ตอนนั้น นะครับแล้วตอนนี้รู้สึกว่าจับไปเกือบหมดแล้วมั้งตำรวจมันก็ต้องถูกกระแทกหน่อยนึงมันถึงจะทำงานไงนะครับอะไรแบบนี้ จนคนปลวกแดงในหมู่บ้านต้องพากันรวมกลุ่มไปไล่เขมรไปไล่กระทืบเอาอะนะครับคุณคิดดูเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งนี่นะครับสิ่งที่คนเขมรนะทำระยำตำบอนเอาไว้ในประเทศไทยคืออาชีพขอทานนะ หนีจากบ้านเมืองมันมาขอทานในบ้านเมืองเรา ไอ้คนไหนพอที่จะมีเรี่ยวมีแรงพอที่จะเป็นผู้เป็นคนหน่อยมันก็ไปเป็นรับจ้างเป็นพวกใช้แรงงาน ไอ้คนไหนที่คิดจะสบายหน่อยก็เหมือนกับไอ้ตัวเหี้ยไอ้นักวิชาการปลอมของเขมรที่บอกว่าผมชื่นชมขอทานชื่นชมขอทานเขมร เขายังมีความอดทนในการขอทานชื่นชมเขานะผมชื่นชมเขาก็เพราะประเทศมึงมันมีคนแบบนี้ไง มีคนโง่ๆแบบนี้คิดว่าอาชีพแบบนี้แม่งน่ายกย่อง คนเรานี่นะจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ยนะครับไม่ต้องไปรอนายกอิงเขาประกาศหรอกทำงานครับ ทำงานหากินครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่รวมถึงยูทูบเบอร์บางคนไม่มีงานทำเป็นยูทูบเบอร์นั่นเขาก็ทำมาหากินก็ไม่ได้นั่งแบมือขอตังค์ตามริมถนนไอ้คนเขมรเนี่ยมันทำให้ประเทศไทยเนี่ย ถูกประเทศอื่นเขามองว่าประเทศไทยคนไทยยังขอทานอยู่เพราะหน้าตาแม่งก็ใกล้ๆกันใช่ไหมคนเอเชีย จริงป่ะอย่างคราวที่แล้วญี่ปุ่นเนี่ยสมัยก่อนเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วญี่ปุ่นมาเที่ยวเมืองไทยเขาถ่ายวิดีโอนะครับ Handycam ยุคนั้นเป็นยุค Socialcam คุณเชื่อไหมญี่ปุ่นเขาเข้าใจว่าเป็นคนไทยเขาเอาคลิปนี้ไปเปิดอยู่ในประเทศเขาโอ้โหคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาต่อว่าประเทศไทยยับเลยนะครับเขาบอกไหนว่าประเทศเจริญแล้วไงทำไมขอทานยังเต็มนะครับเดินตามไปขอเขาเดินทิ้งที่เดียวเขารำคาญจนกระทั่งมีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งเขาบอกว่าดูให้ดีนะเพื่อนนั่นไม่ใช่คนไทยนะ เราไปมาแล้วเมืองไทยนั่นนะคนไม่ใช่คนไทยจนกระทั่งไอ้คนที่ถ่ายคลิปนั้นต้องย้อนกลับมาประเทศไทยเพื่อมาตามหาว่าไอ้เหี้ยขอทานเนี่ยเป็นใครมันนั่งแท็กซี่ตามเลยจนกระทั่งไปเจอว่าเป็นคนเขมรแล้วก็ออกมาแก้ข่าวในเว็บเพจเห็นไหมครับนี่คือความระยำตำบอนของไอ้พวกเขมรที่มันสร้างความเสื่อมเสียให้กับประเทศไทยมาอยู่แล้วมากินแล้วยังเนรคุณคนไทยอีก ฉะนั้นไอ้กระทาชายคนนี้เนี่ยนะครับมันมีเมียเห็นทางช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะเขาก็บอกมันมีเมียเป็นคนสปป.ลาว แต่ทีนี้ถามว่ามันเป็นประเด็นอะไร ประเด็นมันอยู่ที่อย่างนี้ครับไอ้นี่มันโหนกระแส คือจริงๆอะไรไม่ได้เกี่ยวกับมันหรอก <coughs> นะครับไม่ได้เกี่ยวกับมันแต่มันพยายามโหนกระแสเพื่อทำให้คนที่ไปดูมันเนี่ยเข้าใจว่าคนไทยเป็นคนไม่ดี เข้าใจว่าคนไทยเป็นคนไม่ดีเป็นคนที่คอยซ้ำเติมไอ้พวกเขมรไอ้พวกพม่าอะไรพวกเนี้ยนะครับว่าเฮ้ยคนไทยทำไมใจร้ายอย่างนี้วะเวลามาเกิดเหตุอย่างนี้แล้วต้องไปซ้ำเติมเขา มึงอย่าพูดฝ่ายเดียวครับ มึงก็อย่าพูดฝ่ายเดียวตอนที่พวกมึงที่มึงกำลังปกป้องคนเขมรอยู่เนี่ย นะฮะที่มึงเป็นเขมรแล้วมึงมาปกป้องกันเองเนี่ยมึงนึกถึงตอนที่พวกมึงเนี่ยมาขอทานในเมืองไทยดิ ทำไมมึงไม่พูดถึงเรื่องนี้ว่าพี่น้องชาวเขมรทำไมเราไม่ไปทำมาหากินทำไมเราไม่เข้าเมืองอย่างถูกกฎหมายทำไมเราต้องไปขอทานทำให้ประเทศเขาเสียหายด้วยทำไมเราไม่มาเป็นสุจริตชนทำงานแบบวิญญูชนเนี่ย ไม่พูด อะไรก็ได้ที่พวกเขมรทำเหี้ยๆไว้พวกมึงมองข้ามหมดแต่พอคนไทยจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรขึ้นมานิดๆหน่อยๆมึงก็มองว่าคนไทยไม่ดีมึงช่วยขนพวกมึงกลับบ้านไปหมดเลยครับ นะช่วยกูไม่อยากบอกว่าคนไทยไม่ต้องการเขมรนะ กูไม่ต้องการพูดว่าคนไทยไม่อยากคบเขมร แต่พอกูไปดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์แล้วเนี่ยคนไทยที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยเขารังเกียจมึงหมดเลยอ่ะ อาจจะมีบ้าง <coughs> ประเภทโลกสวยงามอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนเขาอาจจะมองไม่เหมือนเรามองไอ้ตรงเนี้ยประเทศเสรีประชาธิปไตยในไทยเนี่ยไม่ว่ากัน นะครับแต่ทำไมพอเวลาคนบางคนเขาไม่เห็นด้วยกับพฤติการพวกมึงเช่นมึงมารุมทำร้ายคนไทยมากระทืบคนไทยมาฆ่าคนไทยมานั่งขอทานมาลักวิ่งชิงปล้นมาค้ายาเสพติดทำไมพวกมึงไม่พูดอ่ะ บอกให้พวกเราอย่าไปทำให้ประเทศไทยเขาเดือดร้อนนะ เราเข้ามาทำมาหากินก็หากินแบบปกติเปล่าเลยพวกมึงกลับนั่งเงียบพอเวลาเกิดเรื่องมาอย่างนี้มึงเอากระแสตึกถล่มมาโหนเสร็จแล้วมึงก็มากล่าวตำหนิว่าคนไทยเป็นคนไม่ดีมึงต้องการทำให้คนอื่นเขามองว่าประเทศไทยมีแต่คนใจร้ายใช่ไหม แต่มึงต้องคิดเอานะครับว่ากว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้กว่ามันจะมีสถานการณ์คนไทยเกลียดเขมรได้เนี่ยมึงคิดดูว่ามึงต้องทำอะไรไว้บ้าง แล้วนอกจากจะคนไทยจะรังเกียจเขมรแล้วเนี่ยนะครับมึงไปดูเนี่ยคนต่างประเทศเขาก็รังเกียจพวกมึง มึงคิดว่าคนต่างประเทศมันโง่มึงคิดว่าคนต่างประเทศมันไม่รู้หรือว่าเสื้อผ้าหน้าผมอาหารการกินวัฒนธรรมจารีตประเพณีต่างๆเนี่ยเป็นของคนไทยที่มึงเอาไปปลอมๆกันหมดเนี่ย มึงคิดว่าคนต่างชาติไม่รู้เหรอ เขารู้ แต่เขาก็รักษามารยาทถ้าไม่ไปกระทบกระเทือนอะไรกับเขาเขาก็คงไม่พูดหรอกนะครับแต่พอกระทบกระเทือนปุ๊บเขาก็จะจัดการให้มึงดูอย่างเช่นเกาหลีใต้เนี่ย ทำไมเวลาคนไทยออกไปแสดงถึงวัฒนธรรมจารีตประเพณีทำไมคนเกาหลีใต้เขาแห่ชื่นชมเขาเปิดฮอลล์ใหญ่ๆและให้คนไทยไปแสดง คนเป็นหมื่นไปดูเขาชื่นชมคนไทย แต่ของพวกมึงเป็นยังไงครับของพวกมึงก็เดินไปประท้วงทำให้รถเขาติดส่งเสียงดัง เกาหลีใต้ต้องเอาคนพม่ามาอยู่เพื่อมาเพิ่มประชากรแต่ทำไมเขาไม่เอามึงก็เพราะพวกมึงมันเป็นคนแบบนี้ไง พวกมึงมันไม่เคยสำนึกถึงบุญคุณของแผ่นดินที่มึงไปเหยียบเขาไว้ไม่เคย พวกมึงมันโง่จนถึงขนาดไม่รู้ว่าประเทศมึงกำลังล่มจมอ่ะ มึงก็ยังมาเอาเกาะกูดปราสาทตาเมือนธมเอาศาลาตีมุก มึงถูกผู้นำมึงหลอกหมดทั้งที่ประเทศมึงจะชิบหายหมดแล้วประเทศมึงจะถูกยกให้กับจีนไปบริหารผ่านมือเวียดนามอยู่มึงยังไม่รู้ตัวเลย เพราะเขาต้องการปั่นกระแสพวกนี้ทำให้พวกมึงลืมเรื่องในประเทศตัวเอง คนเขมรนี่โง่บัดซบเลยนะฮะ แล้วผมบอกก่อนคนอื่นจะคิดยังไงผมไม่รู้นะ โดยส่วนตัวเฉพาะผมคนเดียวเนี่ยผมคนเดียวนี่แหละครับ ที่ผมมองเห็นชีวิตคนเขมรเหมือนหมา แล้วเผลอๆต่ำยิ่งกว่าหมาอีก นะครับผมบอกตรงๆผมมีความอึดอัดอย่างรถบัสไหม้ไฟไหม้คลอกเด็กอนุบาลเด็กเล็กๆ5 ขวบ4 ขวบ3 ขวบเงี้ย7 ขวบอย่างเงี้ยพร้อมกับคุณครูอีก3ชีวิตทั้งหมดเบ็ดเสร็จอยู่บนรถบัสคันนั้น23ชีวิตคนเขมรแม่งเอาไปโพสเอาคลิปไปลงแล้วส่งอีโมจิหัวเราะขำๆแล้วทำไมมึงไม่พูดอ่ะ ทำไมไม่พูดทำไมมึงไม่ห้ามปรามพวกมึงอ่ะ สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้กูเนี่ยจงเกลียดจงชังและกูสาปแช่งเขมรมาตลอด แม้กระทั่งคลิปนี้ก็เหมือนกันใครจะด่ากูกูไม่สนใครจะคอมเมนต์ด่ากูอะไรกูไม่สน แต่กูจะขอสาปแช่งขอให้คนเขมรไม่มีวันเจริญขอให้คำสาปของพระเจ้าสุริยะวรมัน นะครับ เป็นไปตามนั้น ส่งผลให้เร็ววัน และกูพูดเลยนะครับว่านับจากเพลานี้ณจากเนี่ยเวลานี้เป็นต้นไปเนี่ย เขมรจะไม่มีพบกับความเจริญอีกต่อไป เขมรจะต้องตกเป็นแรงงานทาสตามประเทศต่างๆเป็นขี้ข้าของคนอื่นเขาตลอดไป ใครจะด่ากูก็ไม่สนหรอกนะครับนะก็ฝากพี่น้องนะฮะช่วยกันคอมเมนต์ขึ้นมานิดนึงผมอยากจะดูความเห็นหน่อยว่าไอ้นี่เป็นยังไงนะครับก็แล้วแต่นะครับสำหรับคลิปนี้ดีถ้ามีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าด้วยท่านที่ต้องการสนับสนุนรายการก็อย่าลืมนะครับเรามีการสแกน QR Code และปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ